มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นการจัดแสดงของกระต่ายนะคะ ตอนนี้ยินดีกำลังลังเลอยู่นะคะ ว่าจะยังไงดี เอาแครอทไปให้เขาดิลูก ลองดูดิ เขาจะกินของเราไหมอ่ะ ลองให้ดู อ่ะป้อนดู กินไหม กินไหมคะ ว้า เขาไม่กินนะลูก เขาอิ่มแน่เลย โอ้ไปป้อนตัวใหม่ ป้อนตัวใหม่ ไม่ต้องตามลูกไม่ต้องตามไปป้อนตัวอื่น อ่า ตัวนี้ดีกว่า ใช่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ข้างหลังนะลูก ใช่แล้ว อ่ะป้อนดู กินไหม กินไหมเอ่ย กินไหมน้องอ้าวไม่กินเหมือนกัน โอ้โห เขาน่าจะอิ่มแล้วแน่เลย กลับมาใหม่กลับมาใหม่ ลองดู ลองใหม่ ลองใหม่ นั่นไง เขากินของยินดีแล้ว เอาตัวโน้นด้วย ให้ตัวโน้นด้วยลูก อ่ะ ว้าว กระต่ายชอบกินแครอทนะคะ เอาแล้วนั่งแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นั่งนี่คือแสดงว่าไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ <laughs> นั่งกับที่เลยนะ อ่ะลองดูค่ะลูก อ่ะลองดู อืม ไปตัวอื่นไปตัวอื่น น้องยังมีความพยายามที่จะทำการป้อนอยู่นะคะ เนื่องจากว่าน่าจะมี น้องๆนะคะ มาป้อนอาหารเยอะแล้วนะคะ ทำให้น้องกระต่ายไม่ค่อยจะกินอาหาร ไม่ค่อยจะกินแครอทเท่าไหร่นะคะ อ่าไม่ไหวแล้ว ไปตัวอื่นกันดีกว่าลูก ได้ค่ะลูก อ่ะ ตอนนี้แหละ โอเค ป้อนดู กินไหม ลองป้อนเขาดูเขากินไหมคะ มาดูตรงนี้ยินดี โอ้โห อยู่กันเป็นแก๊งเลยลูก ว้าว มีหลายสีด้วยนะคะ ไม่จับลูกไม่จับ โนโนโน ดูเฉยๆค่ะลูก ดูแค่ตา ไม่ต้องไปอุ้ม ไม่ต้องไปจับเขาก็ได้ลูก ไม่ไม่ยินดี ไม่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  โนโนโนป้าป้า เอายินดีไป ไปดูตัวอื่นลูกป่ะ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  เรายังต้องไปดูสัตว์ตัวอื่นอีกนะคะ เพราะว่ายังมีให้ดูอีกเยอะเลย ไปกันเถอะป่ะ ระหว่างทางที่เราเดินเราก็จะเจอหนูยักษ์นะคะ โอ้โห แต่ว่ายินดียังติดใจเหล่าบรรดาแพะทั้งหลายอยู่นะคะ ที่วิ่งหนีนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ หลอกล่อ ไม่ได้กลัวเลยนะคะ
ครับพระมาไหว้วัดหลวงพ่อรวย ครับผมครับผม ครับครับ
ระหว่างทางที่เราจะไปดูการแสดงของช้างนะคะ ก็จะเห็นนี่เลย โอ้โห นี่มันฟาร์มจระเข้ชัดๆนะคะ โอ้ยินดีดูสิ ยินดีมาดูนี่ มาดูด้านนี้ มาดูด้านนี้เยอะมาก นอนแช่น้ำเย็นสบายอยู่เลยมองไป แต่ข้างล่างลูกข้างล่าง มองไปข้างล่างลูก เห็นไหม นั่นแหละ โอ้ โอ้โห ด้านนู้นเยอะกว่าลูก ด้านนู้นใช่ ไปเลยลูก ไปหาปาปานะคะ เห็นไหม นอนอยู่เลยนู่น ไม่กระดุกกระดิกเลย เขามีชีวิตนะลูก เห็นไหม แต่เขาแค่นิ่งเฉยๆ โอ้ พี่เคนะคะ จระเข้นั่นเองนะคะ ไปดูบ่ออื่นด้วยป่ะ มามีพาไปดูบ่ออื่น มา ตอนแรกคิดว่ามีไม่กี่บ่อนะคะ นี่ดู โอ้โห เยอะมาก มีทั้งบ่อตัวเล็กแล้วก็บ่อตัวใหญ่ด้วยนะคะ ฟาร์มจระเข้ของแท้เลยเนี่ย มาส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะพายินดีนะคะ ขึ้นไปดูการแสดงของช้างนะคะ ก็ถึงรอบการแสดงของช้างแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นรอบเป็นรอบไปนะคะ มาถึงช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะได้ดูรอบบ่ายนั่นเองค่ะ
ซื้อซุปโคกกินได้ไหม เออ เออ ซื้อซื้อน้ำหวานกันเลย
มาแล้ว
หลังจากที่เราดูการแสดงของช้างจบแล้วนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเจอ แกะแคะนะคะ แกะตัวเล็ก เห็นไหมลูก ว้าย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 เขาชนกัน <laughs> เขาคงตกใจแน่เลย หนูเข้าไปใกล้เขาใช่ไหม แล้วเขาตกใจไง อืม ระวังนะลูก ระวังนะลูก ไม่จับไม่จับ โน่โน่โน่ออกมา นั่นแหละ เราดูแค่ตาเฉยๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู นะคะ โอ้โห นี่ไง ไปดูนู่น ไปดูนู่น เต่า ว้าว เต่าตัวเบ้อเร่อเลยลูก เห็นไหมคะ อ่า นี่เพื่อนของยินดีค่ะ มังกี้นะคะ ลิงค่ะ ลิงนะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์ อย่าเข้าใกล้นะลูก เขาดุนะ บางตัวเขาดุนะลูก อย่าเข้าไปใกล้เขา เราดูห่างๆนะ โอเค ไปดูกันต่อค่ะลูก ถัดมานะคะ ก็จะเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอนนะคะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่มาก โอ้โห ดูเขากินอาหารนะลูกนะ ดูนะ โอ้โห นี่นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ เราเดินถัดมาอีกนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ในส่วนของการแสดงนะคะ ของสิงโตนะคะ ไลออนนะคะ มาดูนี่ลูก มาดูนี่ มาดูนี่ นี่นี่ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ นี่ เห็นไหมเขานอนอยู่เลย ให้ถ่ายรูปนะคะ สามารถเข้าไปถ่ายรูปด้านในได้นะคะ แต่ว่าเราไม่เข้าไปดีกว่านะคะ ดูแบบว่าห่างๆ อย่างห่วงๆดีกว่าเนาะนะคะ เกาะกรงดูนะคะ ก็เห็นเหมือนกันนี่นะคะ ยินดีสนใจมากเลยนะคะ สิงโตนะคะ สิงโตขาวนะคะ อ่า ไปกันต่อค่ะลูกมา เดินมาทางด้านนี้ เราก็จะไปดูไทเกอร์นะคะ เสือ เสือตัวใหญ่มากนะคะ นอนดู ยินดีดูตัวนู้นดิ นู่นนู่นนู่นนอนอยู่เห็นไหม นี่ตัวนึงกำลังโพสท่าให้เราเลยนี่ มาดูใกล้ๆกันได้ลูกมา สัตว์ทุกตัวสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว แต่ว่าเราขอดูอยู่ห่างๆแบบนี้ดีกว่านะคะ โอ้โห นี่ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะคะ พี่เสือ ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ พี่เสือ พี่ไทเกอร์นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก่อนกลับนะคะก็จะเจอม้าแคะด้วยนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงม้าแคะอยู่ตรงนี้ด้วยก่อนอ่า part แรกเราไปดูม้าตัวใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นม้าตัวเล็กนะคะ ก็เริ่มจะคุ้นแล้วล่ะค่ะนะคะ ไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ถ้าสามารถเข้าไปได้จับต้องได้ก็คงจะเข้าไปแล้วนะคะอ่ะถอยถอยมีถอย ถอยนี่ไม่ได้ถอยกลัวนะ ถอยตั้งหลัก เอาใหม่ ยินดีมาดูนี่ดิ เห็นไหม เขามัดจุกให้ด้วยนะ ไม่จับลูกไม่จับป๊าป๊าไม่จับ ไม่ no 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 ไม่จับค่ะ ดูแค่ตาเฉย peekaboo ใครอะลูก peekaboo ใคร เจ๊เอ๋อะ peekaboo พี่ม้าเหรอลูกอ๋อเล่นกับพี่ม้าด้วย มาก่อนกลับค่ะ ก็จะเจอ ก่อนกลับนะคะ เราก็จะพาไปดูนกนะคะ ตรงนี้เลยทางออกนะคะ ที่เราวนมานะคะ ก็จะเจอนกนะคะ นี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะ ก็มีน้องๆหนูๆนะคะ หลายๆคนนะคะ เข้ามาชมนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ะนะคะ กับวันนี้ยินดีรู้สึกว่าจะเดินทั้งวันไม่เหนื่อยเลยนะคะ ได้เห็นสัตว์นานาชนิดนะคะ นี่นะคะ ไปแล้ว ยินดีก่อนกลับลูกนะคะ ลาก่อนก็แล้วกันนะคะ ลาก่อนลูกลาก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ